รู้หรือไม่นะครับว่ากางเกงนะครับมีประวัติความเป็นมาเหมือนกันนะครับกางเกงหรือกางเกงขายาวนะครับความจริงแล้วนะครับเป็นชิ้นเสื้อผ้าซึ่งสวมใส่ในร่างกายท่อนล่างนะครับตั้งแต่เอวลงไปถึงข้อเท้านะครับคลุมขาทั้งสองนะครับแยกกันไม่เหมือนกับกระโปรงหรือชุดกระโปรงกางเกงขาสั้นนะครับคล้ายกับกางเกงแต่ขากลางนะครับกางเกงขาสั้นยาวลงมานะครับถึงเพียงบริเวณเข่าเท่านั้นนะครับจะสูงหรือต่ำเข่านั้นก็อยู่ที่การออกแบบนะครับในโลกของตะวันตกนะครับส่วนมากผู้คนสวมใส่กางเกงตั้งแต่สมัยโบราณนะครับและตลอดในยุคกลางกลายมาเป็นเครื่องแบบนะครับท่อนล่างของบุรุษนะครับที่พบเห็นได้บ่อยในสมัยนั้นนะครับแม้กางเกงจะสั้นนะครับจะมีผู้สวมใส่มากกระโปรงก็จะเป็นสกอตเครื่องแต่งกายนะครับอื่นๆจะมีสวมใส่นะครับในหลายๆภูมิภาคและวัฒนธรรมเช่นกันนะครับกางเกงขาสั้นนิยมใส่ในอากาศร้อนนะครับหรือเวลาเล่นกีฬาบางชนิดมากกว่านะครับและเด็กมักสวมใส่กางเกงขาสั้นนับตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับกางเกงได้แพร่หลายสำหรับสตรีนะครับเช่นกันด้วยนะครับกางเกงที่สวมถึงสะโพกและเอวนะครับอาจจะมีตัวเกี่ยวรัดไว้นะครับเช่นเข็มขัดหรือสายเอี้ยมนะครับหรือที่รั้งไว้นั่นเองนะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับกางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวก็ดีไซน์ออกมาอย่างแพร่หลายนะครับแล้วก็มีหลากหลายสีสันมีทั้งแบบสกรีนหรือไม่สกรีนมีหลายเนื้อผ้าให้เลือกนะครับ